ต้านทุจริตตั้งจิตสางสาเชื่อในธรรมะ องค์พระพุทธเจ้า สาธุ สา จะขอวันตา หวานไว้ น้อมเจิญธรรมาสอนใจ เจ้าไทย ตัวลา เป็นธรรม หัก ษา โลกา เปิง ได้ สุจริตธรรมนำกายใจ ดีงามนักแต่ หนอ วิถีคนเมืองสืบเนื่องเนิ่นจากยึดองค์พุทธาเทศนาสอนไว้ สุจริตธรรมน้อมนำกายใจ อุจาอันใด เพียงแต่ว่าอัน ยึดหลักหิริโอตตัปปะทั่วกันหลักธรรมสำคัญแต่เดิมแต่เก่า ช่วยฮือหมู่เฮาสุขเนาเนืองนาน บ้านเมืองตอนนี้มีคนนักหลายลงในอุบายทุจริตติดมัน ถ้าเอาฮับหูแต่ทำเป็นบาหัน จะมีสักวันเดือดร้อนทั่วหน้า ช่วยกันบอกแจ้งทางการนั้นนาคือปปชเปิ้นมาจัดการก็ได้ทั่วแคว้นแดนไทยจะได้วัฒนา จะขอเชิญชวนหมู่มวลทั้งหลายตึงหญิงและชายทั่วทุกแหล่งลา ต้านทุจริตตั้งจิตสางสาเชื่อในธรรมะ องค์พระพุทธเจ้า บ้านเมืองจะสุขคลายทุกข์นี้เล่าก็เพราะหมู่เฮาร่วมจิตร่วมใจ สอนลูกหลานไทยใหญ่ไป บาโก
ดำทุจริต จวนผิดตวยกัน ขาวมั่นในธรรม จิตใจแกร่งกล้า สองฝ่ายสู้กัน อยู่ในโลกหล้า พุทธธรรมา ต้านทุจริตได้ ต้านทุจริตได้
สัมมา อะระหัง สัมมา อะระหัง สัมมา อะระหัง
โครงการโดย มูลนิธิต่อต้านการทุจริต ดำเนินโครงการโดยกระทรวงวัฒนธรรม เครือเจริญโภคภัณฑ์ บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน สนับสนุนโครงการโดย ธนาคารออมสิน